มา มา จะกิ้งทำไมล่ะอ่ะวากิวมานี่ลูกมา ใครมาหาย่า ใครมาหาย่า เป็นอะไรลูกฮะอันนี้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 วากิวเป็นอะไรเอาขอมือหน่อยลูก ขอมือหน่อย อืมอืมอืมมา วากิวพี่วากิวขึ้นมานอนบนตักย่าดีกว่าคาเวียร์มันก็จะเข้ามาลูกมา เมื่อวานนี้เห็นไหมฮะเยนีเยนีบอกว่าหนูไปหาหมอมาเหรอ น้องหายแล้วจะมาถึงดาวถามว่าน้องเป็นอะไรน้องหายแล้วอ่ะหายแล้วเหรอลูกหายยัง อืมขี้ลูก ไปนู่นเลยเหรอพาพาไปถึงนู่นโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อนู่นไม่รู้หมดไปกี่ตังค์เมื่อวานเนี่ย
มีประกันไง
ใช่ประกันเหรอลูก อืมหนูไม่สบายเหรอลูกหืมหืมเมื่อกี้ไม่สบา
ไอ้ตัวนี้ไม่โตสักทีตัวเล็ก
ย ก็ตัวอ้วนพ่ออุ้มมันมีน้ำหนักขึ้นทั้งทุกตัวเลย
อืม
มีน้ำหนักขึ้นทุกตัวเลยดู ดูอยู่บนตักหญ้าก็อย่างเงี้ยเข้ามาถึงเนี่ยหาก็ใหญ่ ตกดกยาปูอย่าเอาขึ้นสูงสิยาดูสิเนี่ย
นอนอย่างนี้แหละ
ดูสิเนี่ย <laughs> ชอบ
เล่น
ชอบเกาให้กุ๊กกุ๊กกุ๊กชอบนอนหงายโคเอเขาทำอะไรกันลูกเสียงดังเลยฮะอ้าวนี่เปิดแอร์แล้วไม่ปิดกระจก ใครเปิด พ่อเปิดเหรอ
เออไอ้ดาวมันเปิดไว้
ดาวเปิดไว้ ดูดูดูหน้า ดูหูทำหูลูก แล้วนี่อะไรล่ะเนี่ยลูก มาถึงอู้จิ้งเหลนลูกนู่นจิ้งเหลน ดูจิ้งเหลนสิลูกวากิวเห็นจิ้งเหลนไหมลูก นู่นอยู่กับบนกำแพงนู่นจิ้งเหลน เฮ้ย จิ้งเหลนทำไมมันหัวมันเป็นอย่างนั้นนะเพราะอ๋อ มันแงะมาดู กระดูกหน้าอกดูสิเนี่ยโคเอดิเก่งกระดูกหน้าอกเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยนะว่าไหมอันแน่อันแน่อันแน่
ไหนล่ะ
ไหลไปใช่ไหลใช่
ไหน
ไหลเข้าไปใต้ขาปู่หนูไม่สบายเหรอลูกอืมเมื่อวานเจนีพาไปหาหมอเหรอลูกเหรอมันคือไม่สบาย คิดว่าเป็นระบบประสาทเหรอลูกลมแบะวากิวเป็นโรคชักเหรอลูกหืมลมแผลรู้สึกขนตอนนี้ไม่ตัดสั้นปกติขนวากิวมันจะสลวยว่าไงไอ้แสบ
ขอมือ
คาเวียมาหาย่ามาคาเวีย
ขอมือ
เวียมาหาย่าเร็วทำเป็นงงทำเป็นงงเอ๊ะวากิวมาแอบอะไรอยู่กับย่าตรงเนี้ยมาแปะอยู่ตรงเนี้ยมาแปะอยู่ตรงขาเนี่ยหืมมาแปะอยู่ตรงขาเนี่ยแปะทำไมหืมเดี๋ยวสินอนเอาขาเอาเอาไอ้ตัวพิงเอาไว้ เห็นไหมเนี่ย
ขอมือเลยเอามือมา
เห็นไหมเนี่ย
ขอมือมา
ไอตัวเล็กคาเวียร์
ขอมือมา
คาเวียร์ไม่ได้มาเห็นกันตั้งนานดูพี่ดูใครทำอะไร ดูพี่ดาวทำอะไร เมื่อกี้ตกใจวิ่งไปตรงประตูโรงรถโคเอวิ่งกลับมาแทบไม่ทัน โคเอโคเอตกใจอะไรลูก มองไม่เห็นตาแล้วเนี่ยมองไม่เห็นตาแล้วเนี่ยมองไม่เห็นตาแล้วทำไมทำไมจะหาอะไรพี่ดาวพี่ดาวก็เอาข้าวให้กินแล้วนี่หืม เอเอโทเอ โทเอขึ้นไปทำไมอ่ะฮะ ทำไมอยู่ข้างล่างอยู่เนี่ยก็มีแต่อยู่ข้างล่างกันแล้วโคเอขึ้นไปทำไมลูก ฮะ โคเอลงมา <laughs> เหมือนหุ่นเลย เหมือนหุ่นเลยดูท่านั่งดิไม่หมอบด้วยนะ มองอะไรเนี่ยมองพี่ดาวอ่ะหรือมองเงาในกระจก เพราะมันจะเห็นเงาในกระจกอุ้ยตกใจ <laughs> ตกใจหมดเลยแต่โคเอไม่ตกใจหรอกน่ะ ขึ้นไปทำไมอยู่อย่างนั้นน่ะลูก หืม ลงมาหาย่าแล้ว ลงมา โคเอ เออลงมาลูกลงมากระโดดลงมาเลยคนเก่งแล้ว กระโดดปุ้มลงมาเลย ดูอะไรอ่ะดูเงานี่แหละเนี่ยมันเงาในกระจกเนี่ย ดูเงาตัวเองเหรอฮะ ดูเงาตัวเองเหรอลูก อ่ะลงมาโคเอลงมาลูกลงมาแล้ว ลงมาหาย่าแล้วมา มาเนี่ยพี่น้องก็อยู่นี้หมดเนี่ยฮะ แล้วขึ้นไปอยู่ทำไมข้างบนคนเดียว หืม แล้วดูท่านั่งสิเชิดจ้ะ เชิดจ้ะเนี่ย ดูสิมันจะอยู่นานไหมตรงเนี้ยอ่ะดูดูปะ จ้องอะไรอ่ะ เดินเอ้าปู่สั่งปู่สั่งน้ำมูกก็มองทีหนึ่ง ปู่ลองทำท่านพี่สิให้ดู <laughs> ทำไมทำไม อ่าตอนนี้นั่งตอนนี้นั่งสบายเนี่ยตอนนี้เอามือวางสบายแล้วเขาเอ๊ะไม่กลัวเหรอลูกท่านเสียงท่านพี่อ่ะ แล้วพอทำทีเด็กก็ไปสั่งน้ำมูกอีกนะ นะลูกนะ นะ นั่นปู่สั่งน้ำมูกปู่เป็นหวัดเหรอถามปู่สิลูก โคเอ๊ะนั่งอยู่ตรงนั้น ลงมาสิลูก มีตัวเดียวแล้วมั้งที่ไม่เคยเป็นอะไรเลยฮะ มีตัวเดียวแล้วมั้งที่ไม่เคยเป็นอะไรเนี่ย พี่วากิว กับพี่คาเวียโคเอเล็กสุดใช่ไหมลูกพี่วาพี่วากิวกับพี่คาเวียเขาหลับแล้วเนี่ย เขาหลับแล้วเนี่ยอยู่ในที่ใครที่มันเราไม่หลับไม่นอนกับเขาเนี่ย ฮะ มันนั่งทำไมอยู่ข้างบนนั้นน่ะ ดู พอพอพอ
ไม่สนใจ
เอ๊ะ ไม่สนแล้วโคเอ๊ไม่สนแล้วอะ ทำไมลูกกิวกิวเป็นอะไรเห่าใคร สงสัยเห็นจิ้งเหลนเห็นนกอยู่ข้างนอกมั้ง
รถวิ่งผ่าน เออรถวิ่งผ่าน
เออ นกนก หรือไม่ก็จิ้งเหลนมันมีจิ้งเหลนอยู่ตัวนึงดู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 โคเอชันไงตกใจอ่ะลูก พี่วากิวทำอะไร เอออ่ะพี่วากิวเห่าอะไรเห็นอะไรดูสิ จิ้งเหลนมั้ง นั่น อะไรลูกดูสิพ่อ หรือว่าคนอยู่ข้างนอก
อะไรวากิว อะไรลูกฮะ
กิวกิวเห็นอะไร
วากิวเห็นอะไร
หืม
ฮะ
นกหรือจิ้งเหลนเดี๋ยวย่าไปดูสิ
อืม
ให้โคเอมันอยู่ข้างบนนั่นแหละคนเดียว หืมกิวกิวเห่าอะไรลูกหืม อ๋อจิ้งเหลนจริงๆพ่อนั่นไงหางมันน่ะ จิ้งเหลนน่ะลูกนี่เนี่ยนี่มันไปแล้วลูกไปแล้วลูกมันไปแล้วลูกเห็นไหมเห็นไหมมันไปแล้ว จิ้งเหลนตัวหนึ่งมาอยู่ตรงนี้นี่น่าเห่าเขาใช่ เหรอจิ้งเหลนถ้าอยู่วากิวอยู่ข้างนอกนี่งับอะไรใช่ป่ะลูกงับใช่ป่ะ อืมจิ้งเหลนมันเข้ามาในบ้านหนูเหรอ เออ ตามดีดีเห็นอะไรเคลื่อนไหวดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊ก คิดว่าเห็นคนเห็นจิ้งเหลน อืม มันไปแล้วมันไปแล้วลูกมันไปแล้วน่ะ น่ะจิ้งเหลนมันไปแล้วน่ะเออ เอามันไล่มันไปลูกไล่มันไป ไล่มันไป อ้าวจะอ้วกเหรอเมื่อกี้ไปกินอะไรมาเคี้ยวแงกๆอ่ะ เนี่ย พ่อลองดูปากมันดิ
ไม่มีอะไรแล้ว
จิ้งเหลนมันไปแล้วมันอาศัยอยู่ในบ้านหนูอ่ะใช่ไหมจิ้งเหลนเนี่ย เขาเอ๊มันอยู่ข้างบนคนเดียวไม่สนใจใครทั้งสิ้นใช่ไหมลูก ห้านาทีแล้วนะขึ้นไปอยู่เนี่ย ย่าย่าถ่ายคลิปตั้งห้านาทีแล้วเราก็อยู่อย่างนั้นน่ะ หืม เราก็ขึ้นไปอยู่อย่างนั้นน่ะอ้าวลงมาแล้ว ชำเลืองมองกล้องใช่ป่ะลูก คาเวียมันเห็นแล้วว่าแม่ถ่ายคลิปตั้งมองมองกล้อง ย่าก็ถักไปด้วยนอนคาเวียก็นอนอยู่ข้างๆใช่ป่ะลูก ดูสิกล้องมันยังตามหนูอยู่ไหม หลับแล้วพี่ขาพี่พี่วากิวไปหลับได้แล้วลูก พี่วากิวไปนอนแล้ววากิว กิวกิวไปนอนเลยลูก อ่ะมันหยุดพักเที่ยงกันแล้วเหรอทำไมมันเงียบอ่ะ มันไม่เจาะแล้วเหรอ
เจาะเสร็จแล้ว
<laughs> ทั้งวากิวทั้งคาเวียร์สงสัยทำไมปู่น้ำมูกไหลอ่ะ ปู่ไม่สบายเหรอ วากิวก็ไม่สบาย สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ดูคาเวียร์มันฝืนดูดูดู ดูหัวมันจะตกอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็ฝืนขึ้นไป ไม่เอาแล้ว <laughs> ลืมตาแล้ว ไม่สนรู้แล้ว ปู่ทำเสียงขู่แล้วลูก <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอตัวอยู่ข้างหลังนะไม่สนอะไรเลย อยู่ใกล้ด้วยนะตัวนั้นน่ะ มาแอบ มาแอบก็ยังดีให้ติด ให้ตัวติดให้หลังติดกับขาย่าก็ยังดีอ่ะมาแอบ อืม ไม่เห็นกันตั้งนานมายังไงก็ยังมานัวเนียกันอยู่เนี่ยนะคะนะวากิวนะลูกนะ นัวเนียกันอยู่เนี่ย ตัวนั้นน่ะ โคเอเป็นลิงเหรอลูก อืมเป็นลิงหรือแกะหรือหรือหมาอืม ไปอยู่ซะสูงใช่ หลับหลับไปตกตุ๊บลงมานะโคเอนะ หล่นตุ๊บลงมาเลยนะ ชาวบ้านก็อยู่ข้างล่างเราปีนทำไมข้างบนอืม ปีนขึ้นไปทำไม เอ๊ะ มามีก็ไปอุ้มอะไรพันอะไรอยู่เมืองอยู่ญี่ปุ่นเนอะ อยู่โอซาอะไรนะฮอกไกโดนู่น เขาไปอุ้มเขาไปอุ้มลูกใหม่แล้ว สามตัวเป็นหมาเป็นหมาหัวเน่าแล้ว เป็นหมาหัวเน่าแล้วจะพยายามถักให้เสร็จเหลืออีกสิบ สิบสามสิบสามดอกก็จะรอบชายกระโปรง เฉพาะเดรสชุดเนี้ยตัวกระโปรงใช้ได้เยอะที่สุด ใช้ได้มาจะสี่ม้วนอยู่สี่กลุ่มอยู่แล้วเนี่ย จะห้าแล้วไม่ใช่สี่เพราะว่าอยู่ไอ้กลุ่มนั้นตรงนั้น สองมีอยู่แล้วสองไปซื้อมาอีกสองคิดว่าสี่กลุ่มจะพอ ปรากฏว่าต้องไปซื้อมาเพิ่มอีก เพราะกลุ่มหนึ่งมันจะถักจะถักดอกไซส์สิบเซนเนี่ยได้ยี่สิบเจ็ดดอกเนี่ย ก็หนูจะหลับแล้ว
ไอ้หัวโหนก
ค่ะ คาเวียร์บอกหนูจะหลับแล้วปู่มาเรียกหนูทำไมล่ะ หัวมันโหนกจริงๆนะ
หัวมันโหนกจริงๆนะเนี่ย
คาเวียร์นะ วากิวไม่โหนกวากิวเป็นปอมอะไรนี่ลูกปอม ปอมหน้าอะไรลูก